ข่าวด่วนช็อกวงการหมอลำครับผมคู่รักหมอลำร้อยล้าน
อืม อืม
ประกาศเลิกกัน ยุติบทบาทความสัมพันธ์ แล้วกะบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ยังขอยุติบทบาทการเป็นหัวหน้าวงแสงทองฟินแลนด์
ค่ะ
คือลาออกเลย
ใช่
แล้วกะแต่ว่าเพิ่นยังอันนี้อยู่เด้ยังสิบริหารโตเกียวมิวสิกต่อ
ตอนแรก อืม ก็ยัง ค่ะ
เรื่องเล่านี่เกิดขึ้นมาย้อนจากอหย่างสาวกุกเห็นประเด็นตั้งแต่หมู่บ้าน
จากที่หมู่บ้านเนาะก็มีเหตุการณ์ก็ว่ามีมือที่สามเขามาแล้วเพิ่นก็มีปัญหากัน2
อืม อืม
เดือนแล้วก็คืออยากให้ไล่คนนั้นออกคือคนนั้นน่ะ
อืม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  อืม
ด้านพี่แพรวก็ออกมาชี้แจงแบบว่า
อืม
มันติดปัญหาเรื่องงานอยู่ก็คืองานมันมีทุกวันไงมันหาคนอะไรได้ไม่ได้ทันแบบทันการเออก็ต้องเอาคนนั้นไว้หมายถึงว่าเอาไว้แต่ว่าในความสัมพันธ์ความอะไรอย่างเงี้ยแกก็ออกมาไลฟ์สดในด้านของพี่แพรวก็ออกมาไลฟ์สด
อืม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  อืม อืม อืม
อืม
เพิ่นก็ได้ชี้แจงในมุมของเพิ่น
เพิ่นก็ได้ชี้แจงในมุมของเพิ่นแล้ว
ว่าเกิดอิหยังขึ้นได้มีการพูดคุยกับสามีแล้วได้เคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว
แมน ใช่เคลียร์กันเหมือนเคลียร์กันด้วยดีแล้วค่ะพี่น้อง
ก็บ่ได้คิดว่ามันสิเป็นเรื่องใหญ่แต่ที่นี่อยู่ดีๆบอสบิ๊กได้ออกมาโพสต์แบบนี้
แมน อ่า ออกมาโพสต์ออกมาไลฟ์สด
บอสแพ้วก็ตกใจคือกันเอาเกิดอิหยังขึ้นเขาคือคุยกันดีๆอยู่
อืม แมนเอ้า คือจังคุยกันดีแล้วอืม
คือขอโทษขอโพยกันไปเรียบร้อยแล้วนู่นนี่นั่นแล้วเนาะแต่ในฟังในมุมของคุณแพ้วพราวแสงทองเพิ่นก็ไลฟ์สดทั้งน้ำตาเลยนะ
นั่นแหละ ใช่เพิ่นก็หายเพิ่นก็เสียใจกับเหตุการณ์ครั้งนี้เพราะว่าตอนแรกก็ไม่อยากออกมาพูดอะไรมากมายแต่ว่า
อืม อืม อืม
มันได้เกิดเรื่องใหญ่อืมเกิดเหตุการณ์แบบว่าที่ไม่คาดคิดที่ไม่คาดฝันว่า
อืม
ตอนแรกก็คุยกัน ว่าไม่อยากให้ออกสื่อใช่ไหมไม่อยากลงโซเชียลไม่อยากอะไรแต่
อืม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 
อะไรอยู่ดีๆผู้ใหญ่ฟินแลนด์บิ๊กมาไลฟ์สด
อืม
มีคนยุยงหรือว่ามีคนส่งคลิปส่งอะไรให้หรือเปล่า มีคนอยู่เบื้องหลังบองสินะเพิ่นก็ว่าอยู่เนาะในไหลน่ะเนาะเออแต่เราก็เห็นใจเนาะทั้งสองคนเลยไม่รู้ว่าเหตุการณ์เป็นยังไงเนาะแต่ว่าล่าสุดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ขอยุติบทบาทในนามผู้บริหารวงแสงทองฟินแลนด์อย่างเป็นทางการเพิ่นว่า
อืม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  อืม แม่นครับทั้งเว้าในไลฟ์สดนะครับแล้วก็มีมาโพสต์อยู่หน้า
นี่ค่ะ แมนทั้งโพสต์
Facebook นำนะครับผม
ใช่อันนี้โพสต์หน้าเฟซส่วนตัวค่ะ
อืม
ไลฟ์สดเมื่อกี้ก็คือไลฟ์สดผ่าน
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพจ
เพจผู้ใหญ่ฟินแลนด์
อืม
ค่ะพี่น้อง
เอาในไลฟ์สดเป็นจั่งใดเนี่ยบอสบิ๊กก็สิไล่ไทม์ไลน์ตั้งแต่แรกๆเลยเด้
แรกๆใช่ใช่
ตั้งแต่เพิ่นรู้สึกระแคะระคายแรกๆแล้วแม่นบ่ ถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้การดื่มการขึ้นเทิงบ้านแล้วก็เพิ่นบอกว่าส่งเขานอนแล้วก็แอบลงมานู่นนี่นั่นอิหยังซี้เราไปนั่งฟังเพิ่นเนาะ
เรื่องนั้นแมน อ่า อ่า
ก็ปะติดปะต่อเรื่องราวได้
เอ้า อ่าแต่ตอนแรกเราคิดว่าจะคุยกันด้วยดีไงเราก็ไม่คิดว่าจะขนาดนี้คือโต้กันไปโต้กันมาอยู่อย่างนี้ตอนแรกพี่แพรวก็ไม่ออกมาไลฟ์สดหรอกบัดนี้เพราะที่นี่โดนสังคมประณามไงก็คือถึงเรื่องมือที่สาม
อืม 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 อืมสั่ง อืม
มันก็เลยแบบทนไม่ไหวผู้จัดการพี่ยุ้ยนี่ลุยอย่างเงี้ยก็เลย
อืม
ออกมาไลฟ์สดพร้อมกับพี่แพรวเนี่ยแต่ว่าไม่ได้โชว์แต่ก็อยู่ข้างๆกัน
อืม อืมอืมอืม โอ้ใจหายอยู่เดะ
แม่นใจหาย
ใจหายอีหลีแล้วที่นี่ว่าจั่งใดพอประกาศยุติบทบาทแม่นบ่ การเป็นหัวหน้าวงเนาะการเป็นผู้บริหารของวงแสงทองฟินแลนด์แต่ที่นี่เพิ่นก็บอกว่า ในนามผู้บริหารโตเกียวมิวสิกเพิ่นก็ยังสิดำเนิน งานต่อคือเก่า
งานต่อคือเก่าแล้วเพิ่นก็ว่าวันนี้ให้เข้าใจทั้งหมดเนาะที่เพิ่นบอกมาเนาะ
อืม อืม
และการจากลาด้วยดี แต่ว่ามันดีบ่บาดนี้
จาก แยกย้าย
มันสิดีบ่แต่ว่าเพิ่นก็บอกในไลฟ์สดอยู่ว่าขอให้มันหยุดวันนี้ขอให้มันหยุดขอให้อย่ามีอะไรพูดต่อไปจากนี้เลยขอให้มันหยุดแค่ตรงนี้
อืม อืม อืม
ขอให้แบบว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิบอกเป็นครั้งสุดท้ายเพิ่นว่าสรุปทั้งหมดและเข้าใจง่ายสำหรับผมวันนี้ก็คือพูดครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายก็คือการจากลากันด้วยดีเหรอ
อืม
สรุป ไม่อยากให้เกิดเลยค่ะอย่างนี้สงสารเนาะลูก
อืม แล้วสรุปงานมื้ออื่นไม่น่าไปไม่ไป
บ่ไป ประกาศแล้วค่ะบ่ไป
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ประกาศว่ามื้ออื่นมีงานอยู่อุดร
ตอนแรก ใช่ตอนแรกตั้งใจว่าจะไปขึ้นแสงทองฟินแลนด์อยู่อุดรมือนี้เพิ่นก็สิเดินทางไปอุดรบาดนี้บ่ไปเอา
อ่า สรุป อืม บ่ไปจ้ะ
อยู่ซื่อเดือดขึ้นมาบ่ไป
บ่ไปเพราะว่าเพิ่นเห็นแม่แพรวออกมาไลฟ์สดเด้เว้าถึงแต่ที่นี่เขาก็นึกว่าพอเห็นแพรวพราวได้เว้านู่นนี่นั่นเนาะก็นึกว่าแต่บิ๊กจะสิเข้าใจแม่นบ่แต่บอสบิ๊กมาไลฟ์สดยิ่งเดือดกว่าเดิม
อ้าว พี่แพรว ในเชิง ใช่
แม่นบ่ยิ่งเดือดเดือดเดือดกว่าเก่า
ยังเดือดกว่าเก่า หัวไปจีจุดเอียงกันก็ได้เดือดกว่าเก่าพี่แพรก็แบบว่าเข้าใจแกก็พูดเลยนะว่าสาบานเลยนะว่าแกไม่มีมือที่สามไม่คิดจะนอกใจ
อืม อืม อืม
ก็คือยกสามีนี่เหมือนอยู่บนหิ่งเลยได้พระเด็กขึ้นจังซี่
อืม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 
ก็คืออยู่เงี้ยแบบ หักก็หัก
อืม
ก็บอกอยู่ว่ารัก
อืม
ไม่มีใครมาแทนที่เธอได้
อืม เป็นทั้งสามีทั้งพ่อของลูกเป็นทั้งหัวหน้าครอบครัวเนาะอื
ก็ แมนเป็นทุกอย่าง
ม
ผู้ใหญ่ฟินแลนด์น่ะเป็นทุกอย่างเป็นพ่อที่ดีเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นหัวหน้าวงเป็นอะไรนำพาแสงทองฟินแลนด์เจริญ
อืม
นั่นแหละ มันแบบใครๆก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เนาะแต่ว่าคนก็พูดไปแล้วแหละคนก็รู้ไปทั่วประเทศแล้วล่ะค่ะว่ามันเป็นยังไงล่ะกะ
อืม อืม
คนก็เข้าไปดูไลฟ์สดผู้ใหญ่ฟินแลนด์200,000 กว่าคุณบ่าวโจ
200,000กว่าคนของแม่แพ้วกับ 200,000 กว่าๆคือกันเป็นข่าวใหญ่ระดับประเทศเลยนะครับ
ข่าวใหญ่เด้ ข่าวใหญ่ระดับประเทศเลยค่ะช็อกวงการหมอลำเพราะว่าแสงทองฟินแลนด์นี่เป็นวงหมอลำที่ดังระดับประเทศค่ะ
เออ อืม
คนรู้จักหมดอ่ะ วันนี้เพิ่นก็ทำการแสดงอยู่กรุงเทพเนาะอยู่รังสิต
อืม แม่นอยู่ที่ตลาดกินซ่ารังสิต
รังสิตนั่นแหละพ่อพี่น้องก็ไปให้กำลังใจคือเก่าเด้อค่ะอันนั้นแบบว่ามันเรื่องงานก็ต้องหากเนาะเรื่องครอบครัวก็ต้องหากอันนั้นก็คือหมายถึงว่าเรื่องครอบครัวเพิ่นเรื่องส่วนตัวเพิ่นบาดนี้พอมันได้ออกมาสู่
อ่าแต่ว่า อืม แม่น อืม อืม
โลกกว้างโซเชียลมันแรงเนาะ
อืม
มันก็เลยกลายเป็นเรื่องแบบกระทบไปหมด
มันกระทบ จริงๆอยากให้
เพิ่นก็เห็นใจเนาะ
แยกแยะนะครับผมอันนี้เรื่องส่วนตัวของเพิ่นถึงแม้ว่าเพิ่นสิประกาศยุติบทบาทยุติความสัมพันธ์ของเพิ่นอันนี้ก็เรื่องของเพิ่นนะครับแต่เรื่องงานของเพิ่นเรื่องการแสดงของเพิ่นเพิ่นก็ยังโชว์สปิริตเต็มที่อยู่รับรองว่างานคืนนี้ก็ยังม่วนคือเก่า
อยากให้แยกแยะ ใช่ ยุติอะไรของเพิ่น แมน ใช่ ยังม่วนคือเก่าค่ะ
ให้แฟนคลับแฟนเพลงแยกแยะนะครับผมเรื่องส่วนตัวคือส่วนตัวเรื่องครอบครัวคือครอบครัวแต่เรื่องวงเรื่ององค์กรก็คือองค์กรอืม
แยกแยะ ใช่ อืม ก็คือองค์กรก็คือหลายร้อยชีวิตอยู่ในนั้นทุกคนอยู่ในนั้นทำเต็มที่ไม่อยากให้ผลกระทบ
แม่น
ในเรื่องส่วนตัวในเรื่องครอบครัวของเพิ่นนี่มากระทบองค์กรเนาะมากระทบในงานวงในวงแสงทองฟินแลนด์เพิ่นหลักผู้ใหญ่บ้านเพิ่นกะที่เพิ่นรับงานไว้
อืม อืม
ก็ไปคือเก่า
อืม
เพิ่นก็จะไปคือเก่าค่ะที่เพิ่นรับงานไว้ของโตเกียวมิวสิกอย่างเงี้ยเนาะ
อืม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 
ลูกๆเพิ่นอยู่ในหันกะ
แม่นครับ
ไปเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง
เอ้ยอ่ะครับเห็นใจทั้งสองฝ่ายเลยครับผมตอนแรก
โอ้ยเห็นใจเนาะพี่น้องเนาะ ใช่ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
เขานึกว่าแต่จะตกลงกันได้โดยดีก็เอาไปคุยกั่นคลิปนี้เนี่ยยังแอบลุ้นว่ามืออื่นเพิ่นสิไปพ้อกันอยู่อุดร
ใช แม น
เพิ่นสิต้องไปคุยกันแน่นอน
ต้องไปคุยกันเฮาก็บ่ได้คิดว่าเอ้าช็อกเลยแบบว่า
อืม
อยู่ดีๆผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาไลฟ์สดมาประกาศยุติบทบาทยุติทุกอย่างแล้วสิ่งที่มีสมบัติซื้อที่ลงที่ดินอยู่นู่นก็จะให้ลูกหมดบ้านหลังที่สร้างก็จะให้แล้วไลฟ์สดก่อนหน้านั้นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็พูด
อืม อืม เห็นว่า อืม
ในนะว่าจะซื้อที่ดินที่เมืองอุดรแล้วก็สร้างบ้านแล้วทีนี้เราไม่คิดว่าแกจะย้ายไปอยู่อุดรจริงไงเอาทีนี้อ่ะที่ตรงนี้อยู่ยโสธรเสียให้ลูกเบิดเลยบ้านนี้เจ้าของที่ไปสร้างบ้านอยู่
อืม อืม อืม
อุดรจะซื้อที่ใจกลางเมืองจังหวัดอุดรแล้วทีนี้ก็จะสร้างบ้านหลังใหญ่โตเลยนะสไตล์อังกฤษบอกนะสไตล์ยุโรปเพิ่นก็ให้เบิ่งอยู่หกห้องนอนเฮ็ดหยังใหญ่ค่ะพี่น้องเพราะว่าบ้านที่เพิ่นอยู่อยู่อุดรน่ะเพิ่นก็เอาไว้ให้น้องเพิ่นว่าให้พ่ออืยู่นะที่ข้างบ้านน่ะเออนั่นแหละก็คิดว่า
อืม อืมอืม อ ม ครับ
จะ จบด้วยดีเนาะตอนแรกเนาะนึกว่าจะเข้าใจกันนึกว่าจะหันหน้าคุยกันดีๆเพราะว่าสร้างครอบครัวมาด้วยกัน5ปีแล้วไงสร้างทุกอย่างมาด้วยกัน5ปีแล้วค่ะพี่น้องสร้างชื่อเสียงสร้างองค์กรสร้างทุกอย่างวงก็ใหญ่ขึ้นเจริญขึ้นสร้าง
อืม แม่น สร้างมาด้วยกัน อืม
ทั้งค่ายอีกเนาะ
อืม
แต่ว่าค่ายก็เป็นความดูแลของพี่ยันฟินแลนด์ค่ะ
อืม
แล้ววงก็เป็นของพี่แพรวพราวอยู่แล้วไงก็พี่ยันฟินแลนด์ก็มาดูแลช่วยไง
อืม ครับ
แต่นี่ก็โอ้ยบ่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่นครับแต่ว่าเหมือนได้ยินพี่ยุ้ยว่าเพิ่นว่า
เฮาเห็นเนาะก็
ตอนแรกคือคุยกันดีๆแล้วเหมือนมีมือที่สามบ่แม่นเหมือนมีคนไปยุไปหยังสิบ่
เนาะ อ๋อ มันมีคนมา
แม่นบ่
มันก็น่าจะมีนะเพราะว่าตอนแรกก็ตกลงกันด้วยดีนะว่าจะกลับมาปรับความเข้าใจกันอะไรยังไงว่าอันนี้คนนี้เป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนี้แล้วก็มาพูดความจริงให้กันฟังว่า
อืม อืมอืมอืม อืม
ไปคุยกับใครบ้างทำอะไรบ้างหรือจะคุยกับแฟนเก่าหรือว่าจะกับคนใหม่เป็นยังไงมีใครเข้ามาไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่ามันยังไม่พลาดไงเพราะว่าแม่แพ้วกับมาเว้าในไลฟ์สดได้ว่า
อืม
กูบ่ได้ไปกับผู้ใดบ่ได้ไปเฮ็ดหยังกับผู้ใด
อืม อืม
เพิ่นก็ประกาศชัดอยู่
อืมแต่ทั้ง
แกก็มีความเป็นคนแกบอกแกก็
อืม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 
มีความเป็นแม่ไงแกยังเป็นแม่คนอยู่
อืม อืม แต่ทางผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ยืนยันว่า
อืม
เพิ่นเชื่อในสิ่งเพิ่นเห็นเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นมีหลักฐานมีทั้งกล้องวงจรปิดแหน่หยังแหน่
แม่เพิ่นน่ะเชื่อใน นั่นแหละ นั่นแหละเพิ่นน่ะเชื่อในสิ่งที่เพิ่นเห็นมานี่ก็เลยแฉกันไปแฉกันมาค่ะพี่น้อง
อืม อืม
เรื่องนี้ตอนแรกก็คิดว่าจะจากกันด้วยดีเนาะถ้าไอ้นี่ไม่ได้จริงๆแต่ว่าอันนี้มันไม่ด้วยดีแล้วทีนี้มันเดือดใส่กันค่ะพี่น้องบ้านนี้โอ้จะสิเป็นยังไงเนาะ
อืม อืม ครับผม อืม
ก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเนาะครอบครัวทั้งสอง
ครับผม
ฝ่ายลูกๆเงี้ยเป็นกำลังใจให้ค่ะเป็นห่วงแมน
อืมเป็นห่วงที่สุดคือลูกนี่ติทั้งน้องโตเกียวทั้งน้องนาริตะ
น้องลิตากำลังพูดเก่งเลยกำลังแบบว่าอ้าว
แม่น
พ่ออยู่กับพ่ออย่างเงี้ยคุยกันนู่นนี่นั่นสมมุติว่าพ่อย้ายไปอยู่อุดรอย่างเงี้ยเราก็ห่วงน้องน้องก็แบบว่า
อืม
ถามหาพ่อใช่ไหมแต่ว่าก็ไม่เป็นไร อยากให้กลับมาคุยกันค่ะมันยังบ่สายค่ะพี่น้องยังไม่สายเนาะ
อืม อืม
ถือว่ายังบ่สายได้นี่แค่ว่าเฮาเหมือนโมโหใส่กันแค่นี้อ่ะ
แม่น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  อ่ะมื้อหนึ่งอาจจะใจเย็นมาก
แมนแมน
เนาะใจเย็นมากแล้วก็ไปนั่งคุยกันอาจสิตกลงกันได้ด้วยดีก็ได้อาจจะกลับมาคืนดีกันก็ได้อันนี้ก็ต้อง
แมน แมนแมนแมน ใช่ขอให้เป็นเช่นนั้นเนาะ
ขอให้เป็นเช่นนั้นเฮาสองคนก็
ขอเป็นเช่นนั้น
เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายนะครับผมทั้งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็ทั้งคุณแพรพราวแสงทองนะครับผม
ค่ะ แพรวพราวเนาะ ค่ะ
นี่แหละก็คือบทสรุปเรื่องราวนี้ตอนนี้ที่เฮาฮู้มาเท่านี้ก็รับรู้พร้อมกันทั่วประเทศนี่แหละว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือช็อกวงการ
ค่ะ ใช่ใช่ ช็อก
ประกาศกลางไลฟ์สดยุติบทบาทการเป็นผู้บริหารของวงแสงทองฟินแลนด์
ช็อก ใช่
อ่าอ๋อ
แล้ว ยังบอกส่งท้ายด้วยจากลาด้วยดีทั้งหมดนี้จากลาด้วยดี
อืม โอเคครับผมสำหรับมื้อนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อ่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ